สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแจกสูตรปลาดุกแดดเดียว อร่อยอร่อยแบบนี้ค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมเคล็ดลับในการล้างปลานะคะ ล้างยังไงให้ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ง่ายๆค่ะ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะเตรียมมาล้างปลากันนะคะ ใส่เกลือแกงลงไปค่ะ1กำมือ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ พอประมาณค่ะ ปลาดุกนะคะเราก็จะนำไปตัดหัวเอาขี้เอาไส้แล้วก็ปั้งให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะบีบมะนาวลงไปค่ะ2ลูกค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่ทำให้ปลาของเราไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็เมือกปลาดุกก็จะไม่มีด้วยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นค่ะนำปลาดุกนะคะ ลงไปล้างในน้ำเกลือเลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าสูตรนี้ล้างน้ำเดียวค่ะ ไม่ต้องล้างหลายน้ำนะคะ เราใส่เกลือลงไปใส่มะนาวลงไปค่ะ เพื่อให้เมือกปลาดุกของเราไม่มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่มีมะนาวนะคะ สามารถใช้น้ำส้มสายชูได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะล้าง ให้สะอาดเลยค่ะ ค่ะพอเราล้างในน้ำเกลือแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำปลาดุกค่ะ มาล้างในน้ำสะอาดอีกรอบนะคะ ล้างแค่รอบเดียวค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็เอาออกได้เลยค่ะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเตรียมไปหมักปลากันจ้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาดุกนะคะที่เรา ทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัดหัวเอาขี้เอาไส้ออกให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ700กรัมนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหมักเครื่องกันเลยค่ะ ปลาดุก700กรัมค่ะ เราจะใส่เกลือแกงอยู่ที่ครึ่งช้อนแกงนะคะ รสดีนะคะ 2ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นวดให้ส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นำมาฝากค่ะ นี่นะคะ นวดให้เข้ากันนานๆเลยค่ะ ค่ะพอเรานวดได้ที่นะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วค่ะ ใช้เวลานวดนานๆนะคะ ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีค่ะ ได้ที่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตากกันเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะนำปลาดุกมาตากแดดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาตากแดดนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ถ้าแดดดีหน่อยก็ตาก 2 ชั่วโมงค่ะ ถ้าแดดไม่ดีก็ตากประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะมากลับด้านนะคะ เราจะไม่ตากแห้งจนเกินไปค่ะ ตากพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับค่ะ เพื่อให้ปลาดุกของเราแห้งทั้งสองด้านค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาตากแดดนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ก็แล้วแต่แดดด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ได้ทำการตากปลาแห้งดีทั้งสองด้านแล้วนะคะ แห้งเฉพาะด้านนอกค่ะ ด้านในก็ยังนุ่มๆอยู่ค่ะ พอได้ปลาแดดเดียวลักษณะแบบนี้นะคะ เวลานำไปทอดจะอร่อยมากค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีเก็บรักษานะคะ เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าปลาของเรายังแห้งไม่ดีนะคะ นำใส่กล่องไปแช่ตู้เย็นค่ะ ถ้ายังไม่รับประทานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำปลาดุกแดดเดียวนะคะ ง่ายๆ อร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ